วันนี้จะมาสอบภาคปฏิบัติต่อวงจรไฟฟ้าในโจทย์ที่สอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวณัฐธิดาชุมนุมราช ชั้นม สาม สาม เลขที่ แปด วันนี้จะมาสอบภาคปฏิบัติต่อวงจรไฟฟ้าในโจทย์ที่สองกันค่ะ ก็รอบที่หนึ่งก็คือให้นักเรียนใช้เซลล์ไฟฟ้าจำนวน สี่ เซลล์ต่อแบบอนุกรมบนรางถ่านที่กำหนดให้ สายไฟเส้นที่หนึ่งต่อออกจากขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าไปยังแอมมิเตอร์ สายไฟเส้นที่สองต่อออกจากแอมมิเตอร์เนี่ยไปยังสายไฟ สายไฟเส้นที่สามต่อออกจากหลอดไฟไปยังขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้า สายไฟเส้นที่สี่ต่อ จากสายไฟเส้นที่สี่แล้วก็เส้นที่ห้าเนี่ยต่อออกจากโวลต์มิเตอร์แล้วก็ไปคร่อมที่เซลล์ไฟฟ้า แล้วก็ย้ายไปคร่อมที่หลอดไฟฟ้าค่ะ ก็อย่างแรกก็คือ ใส่ถ่านในรางถ่านก่อนค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนำสายไฟเส้นที่หนึ่งต่อออกจากขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าไปยังแอมมิเตอร์ค่ะ แล้วก็นำสายไฟเส้นที่สองต่อออกจากหลอดไฟฟ้า ต่อจากแอมมิเตอร์ไปยังหลอดไฟฟ้าค่ะ แล้วก็นำสายไฟเส้นที่สาม ต่อออกจากหลอดไฟไปยังขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าค่ะ ค่ะก็จะสังเกตนะคะว่าหลอดไฟเนี่ยติดแล้วก็เสร็จแล้วเราก็บันทึกผลค่ะ ค่ะเสร็จแล้วเราก็ จะนำโวลต์มิเตอร์เนี่ยมาต่อครอบที่เซลล์ไฟฟ้าค่ะ ค่ะก็ก็จะอ่านแล้วก็เสร็จแล้วก็อ่านค่านะคะ เสร็จแล้วก็เอามาต่อคร่อมที่ หลอดไฟ ค่ะเสร็จแล้วก็ก็อ่านค่าตามนี้ค่ะ รอบที่สองก็คือให้นักเรียนใช้เซลล์ไฟฟ้าจำนวนสี่เซลล์ต่อแบบขนานบนรางฐานที่กำหนดให้ สายไฟเส้นที่หนึ่งเนี่ยต่อออกจากขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าไปยังแอมมิเตอร์ สายไฟเส้นที่สองต่อออกจากแอมมิเตอร์ไปยังหลอดไฟ สายไฟเส้นที่สามต่อออกจากหลอดไฟไปยังขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้า สายไฟเส้นที่สี่แล้วก็เส้นที่ห้าเนี่ยต่อออกจากโวลต์มิเตอร์แล้วก็ไปคร่อมที่เซลล์ไฟฟ้าแล้วก็ไปคร่อมที่หลอดไฟค่ะ อย่างแรกก็คือเอา ที่คร่อมออกก่อน ค่ะก็จะเห็นนะคะว่าหลอดไฟเนี่ย ติดแล้วก็ บันทึกค่าลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำโวลต์มิเตอร์เนี่ยมาต่อคร่อมที่เซลล์ไฟฟ้าค่ะ ค่ะก็จะอ่านค่าได้ค่ะแล้วก็บันทึกผลลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาต่อคร่อมที่หลอดไฟค่ะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะก็จะอ่านค่า ต่อมาก็คือรอบที่สามเนี่ยก็คือให้นักเรียนใช้เซลล์ไฟฟ้าจำนวนสี่เซลล์ต่อแบบผสมบนรางฐานที่กำหนดให้ สายไฟเส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองเนี่ยต่อเชื่อมให้เซลล์ไฟฟ้าเป็นแบบผสม แล้วก็สายไฟเส้นที่สามต่อออกจากขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าที่รวมกันแล้วเนี่ยไปยังแอมมิเตอร์ สายไฟเส้นที่สี่ต่อต่อต่อจากแอมมิเตอร์เนี่ยไปยังหลอดไฟ แล้วก็สายไฟเส้นที่เส้นที่ห้าเนี่ยต่อจากหลอดไฟไปยังขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้า สายไฟเส้นที่หกแล้วก็เส้นที่เจ็ดเนี่ยต่อออกจากโวลต์มิเตอร์แล้วก็ไปคร่อมที่เซลล์ที่เซลล์ไฟฟ้าแล้วก็ไปคร่อมที่หลอดไฟฟ้าค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ เราก็จะลบวงจรก่อนค่ะเพื่อจะได้ไม่งง ก็ย้ายฐานมาเป็นแบบผสม แล้วก็นำสายไฟสายไฟเส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองเนี่ยต่อให้เซลล์ไฟฟ้าเชื่อมกัน พอเชื่อมกันแล้วนะคะ ก็นำสายไฟเส้นที่สามต่อออกจากขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้า เอ่อไปยังแอมมิเตอร์ค่ะ เสร็จแล้วก็นำสายไฟเส้นที่สี่ต่อจากแอมมิเตอร์ไปยังหลอดไฟค่ะ แล้วก็นำสายไฟเส้นที่ห้าเนี่ยต่อออกจากหลอดไฟไปยังขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าค่ะ ค่ะ ก็จะสังเกตนะคะว่าหลอดไฟติดแล้วก็บันทึกผลลงไป ก็อ่านค่าค่ะ เสร็จแล้วก็นำสายไฟเส้นที่ห้าต่อออกจากขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้าอ๋อแล้วก็ขออภัยค่ะ สายไฟเส้นที่หกแล้วก็เส้นที่เจ็ดเนี่ยต่อจากโวลต์มิเตอร์แล้วก็ไปคร่อมที่เซลล์ไฟฟ้าค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็จะอ่านค่านะคะ เสร็จแล้วก็นำหลอดไฟเส้นที่หกแล้วก็เส้นที่เจ็ดไปต่อคร่อมที่หลอดไฟค่ะ ค่ะ แล้วก็จะได้ผลนะคะ เสร็จแล้วก็อ่านค่าค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะกับการต่อวงจรค่ะ ก็วันนี้ขอจบแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ